สิ่งที่ทรัมป์ต้องทำตอนนี้ต้องยอมรับนะว่าทรัมป์เขารักประเทศ นะครับเขายึดประเทศของเขาเป็นสำคัญถึงแม้ว่าจะไม่มีอีลอน มัสก์นะครับมาร่วมหลังจากที่ถูกกดดันอย่างหนัก จนธุรกิจของเทสลาได้รับความเสียหายจากการมาให้การสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เราคงเห็นกลยุทธ์ของทรัมป์ที่ใช้การเจรจานะครับบีบ โดยมีหลักทฤษฎีที่ชื่อว่าเกม theory สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศเรื่องสงครามทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกากำลังเป็นประเด็นนะในขณะที่ จีนก็ไปรวมพลฝั่งเอเชียแล้วก็ฝั่งอาหรับ เพื่อทำการสู้กับจีน เริ่มต้นสัญญาณไม่ค่อยจะดีนักการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนต้องชะงักนะครับ ต้องการให้ทรัมป์สีจิ้นผิง ตกลงกันโดยตรงหลังการเจรจาล่าสุด คืบหน้าน้อยมาก การเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกานะครับตกอยู่ในสภาวะหยุดชะงักเล็กน้อย และนำพาข้อตกลงใดๆก้าวเส้นชัยนะดูเหมือนจะเป็นการเข้ามีส่วนโดยตรงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน จากการเปิดเผยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของทางฝั่ง สหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่ทรัมป์ก็ฟาดจีนนะครับละเมิดข้อตกลง ประกาศรีดภาษีเหล็กอลูมิเนียมนำเข้าเพิ่มถึง 50% ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาบอกว่าจีนละเมิดข้อตกลงทวิภาคีที่ว่าจะลดภาษีศุลกากรด้วยกัน2ฝ่าย พร้อมประกาศว่าสหรัฐอเมริกาพร้อม ขึ้นภาษีนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมทั่วโลกเพิ่มเป็น 50% ผู้นำสหรัฐอเมริกาออกมากล่าวหาจีนว่าละเมิดข้อตกลงผู้แทนทั้งสองฝ่ายได้เจรจาหารือกันที่นครเจนีวา ซึ่งได้แก่การปรับลดภาษีศุลกากร ให้แก่สินค้าของกันและกันรวมถึงปักกิ่งต้องการยกเลิกข้อจำกัดการส่งออกแร่ธาตุสำคัญ ไปยังสหรัฐอเมริการะหว่างไปปราศัยที่รัฐเพนซิลเวเนียนะครับเพื่อทำการโปรโมทความเป็นหุ้นส่วนระหว่าง Nippon Steel กับ US Steel ทรัมป์กล่าวว่าสหรัฐอเมริกาจะขึ้นภาษีเหล็กและนำเข้า จากทั่วโลกเพิ่มเป็น 50% โดยมีผลนะครับสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปอ้างว่าเป็นการปกป้องอุตสาหกรรมเหล็ก นะครับของสหรัฐอเมริกา มากยิ่งขึ้นนะครับในขณะที่อีกปรากฏการณ์หนึ่งฮะก็เป็นเรื่องก็ทรัมป์มอบกุญแจทองคำให้กับอีลอน มัสก์ ตอบแทนช่วยเหลืองานของรัฐบาล ประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์มอบกุญแจสีทอง เป็นของขวัญอำลาให้แก่อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีเทคโนโลยีชื่อดังนะครับเพื่อเป็นเกียรติในการร่วมก่อตั้ง หน่วยขึ้นมาซึ่งมีภารกิจในการลด ขนาดของรัฐบาลกลางนะครับปลด พนักงานของรัฐและปิดหน่วยงานที่ไม่จำเป็นเพื่อลดค่าใช้จ่ายของประเทศ นะครับในขณะที่จีนก็ เตรียม ปลดล็อกนะครับแบนอาหารทะเลจากทางฝั่งญี่ปุ่นหลังไม่รับซื้อมานานเกือบ2ปี จีนบรรลุข้อตกลงว่าด้วยกระบวนการรื้อฟื้นนำอาหารญี่ปุ่นจาก ประเทศเข้าประเทศอีกครั้งความคืบหน้าสำคัญที่นำเข้าสู่การ ปลดแบนที่มาเกือบ2ปีจากข้อมูลของรัฐบาลของญี่ปุ่น กระทรวงเกษตรป่าไม้และประมงของญี่ปุ่นแถลงว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรนะครับ และก็กงสุลของจีน ได้บรรลุข้อตกลงระหว่างการประชุมหารือที่กรุงปักกิ่งโดยคาดว่าอาหารทะเลจากญี่ปุ่นจะสามารถส่งออกไปยังจีนได้อีกครั้ง หลังจากฝ่ายจีนดำเนินการมาตรการต่างๆที่จำเป็นแล้วเสร็จ นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ สื่อนอกฮะก็มีการเปิดเผยแล้วก็เตือนอิหร่านนะครับโดยเฉพาะ ซาอุดิอาระเบียนะครับได้ออกคำเตือน รีบบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กับทรัมป์ก่อนอิหร่านจะทำการโจมตี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซาอุดิอาระเบียฝากคำเตือนอย่างจริงจังถึงเจ้าที่อิหร่าน เมื่อเดือนที่แล้วให้บรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเพราะเป็นหนทางเดียวที่จะเลี่ยงความเสี่ยงนะครับจะเกิดสงครามกับทางฝั่งอิสราเอลนะครับในขณะที่ฮามาสก็ไม่รับนะครับข้อตกลงหยุดยิง ในฉนวนกาซาของทรัมป์นะครับหลังอิสราเอลตอบรับข้อเสนอ นักร้อง ดังนะ แดนผู้ดี จับมือดารานะครับขอนายกอังกฤษเลิกขายอาวุธให้กับเนทันยาฮู สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากลุ่มฮามาส ประกาศล่าสุดจะไม่รับข้อเสนอหยุดยิงของสหรัฐอเมริกา อ้างไม่ตอบสนองข้อเรียกร้องหลักวานนี้ นะครับอิสราเอลประกาศยินยอมรับ ตามแผนด้านนักร้อง ดาราแดนผู้ดีฮะ ดูอาลีปา เบเนดิกส์คัมเบอร์แบต ดาราชายรับบทในภาพยนตร์นะครับสุดฮิตของมาเวลนะครับและ MCU และอดีตนักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกชื่อดังแกรี่ ลีนิเกอร์นะครับออกโรงกดดันผู้นำอังกฤษหยุดขายอาวุธให้กับทางฝั่งอิสราเอลนะครับในขณะที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาชี้จีนคือ ตัวอันตรายของจริง นะครับยุพันธมิตรในเอเชียจ่ายงบกลาโหมเพิ่มขึ้นตามแบบยุโรปรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้มีการกล่าวเตือนถึงภัยคุกคามจากจีนว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนแท้จริง พร้อมเรียกร้องให้พันธมิตรในอินโดแปซิฟิกใช้จ่ายงบประมาณเพิ่มขึ้นเพื่อเสริมความจำเป็นด้านการป้องกันประเทศ นะครับอึ้งมากฮะปรากฏว่า เป็นเรื่องของสเปิร์ม นะฮะกลายพันธุ์ จากผู้ชายคนเดียวนะเป็นพ่อเด็กทั่วยุโรปไม่ต่ำกว่า 67 คนใน 46 ครอบครัว แถมมี 10 คนป่วยโรคมะเร็ง สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขของเบลเยียมบอกว่ามีเด็กเบลเยียม 52 คน มาจากพ่อคนเดียวกันจากสเปิร์มบริจาค เกิดปฏิสนธิเป็นทารกทั่วยุโรป 46 ครอบครัวตั้งแต่สวีเดน เบลเยียมเยอรมนี ฝรั่งเศสไปจนถึงอังกฤษ พบสเปิร์มมียีนส์กลายพันธุ์ทำให้เด็กไม่ต่ำกว่า 10 คนนะ กลายเป็นโรคมะเร็งด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกๆที่ เกิดขึ้น นะครับในขณะที่ จัดเต็มเอ็มมานูเอลมาครองนะครับ จีนหลบมาครองนะครับผงาดโชว์วิสัยทัศน์ความมั่นคงทางตะวันตกที่สิงคโปร์นะครับในการประชุมเชงกรีล่า Dialogue สุดว้าวนะครับเพนตากอนโชว์ความฟิต วิดบนเรือรบของสหรัฐอเมริกา สำนักข่าว AP Agency นะครับรายงานว่าการประชุมความมั่นคงเชงกรีล่า Dialogue ที่สิงคโปร์ปีนี้ไม่ธรรมดา ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครอง รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาพีท เฮกเซสนะครับเข้าร่วมแสดงวิสัยทัศน์นะครับ ตะวันตกกับปัญหาจีนในทะเลจีนใต้ สงครามยูเครนความขัดแย้งในเอเชียฮือฮา บอสเพนตากอนโชว์ความฟิตออกกำลังกายวิดพื้น บนเรือรบสหรัฐอเมริการ่วมกับ ทหารของสหรัฐอเมริกา ส่วนปักกิ่งส่งแค่ระดับรองเข้ามาทำการร่วมประชุม นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของโจไบเดน ยังสู้ไม่ถอยนะครับเข้ารับการรักษาโรคมะเร็ง มั่นใจว่าจะชนะโรคนี้ โจไบเดนอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่ากำลังเข้ารักษาโรคมะเร็ง ซึ่งรวมไปถึงการใช้ยาชนิดเม็ดและเขารู้สึกดีมั่นใจว่าจะสู้โรคชนะ ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นมาสำนักข่าว AP รายงานว่าโจไบเดน วัย 82 ปีได้เดินทางเข้าร่วมพิธี รำลึกวันทหารผ่านศึกที่รัฐ เดลาแวร์นะครับหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งออกมาเปิดเผยว่าได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าป่วยเป็นโรคมะเร็ง ต่อมลูกหมาก อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเหตุการณ์ระทึกนะ ปรากฏว่าวินาที เหนือ เหมืองหินนะครับในอินโดนีเซียถล่ม ทับคนงานดับอย่างน้อย10ศพ เกิดเหตุดินถล่มในเมืองหินแห่งหนึ่งในอินโดนีเซียกล้าชีวิตอย่างน้อยไป10ศพได้รับบาดเจ็บกว่า12คน ผู้ว่าสั่งระงับ การดำเนินการเหมืองในทันที ในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้เรื่องของอิหร่าน นะครับกับอิสราเอลกำลังเป็นประเด็นสำคัญนะตอนนี้สหรัฐอเมริกาต้องการลดอาวุธนิวเคลียร์ของทางฝั่งอิหร่าน นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับคือทางฝั่งอิหร่านเองไม่ยอมลด นะครับซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็น คนกลางซึ่งก่อนหน้านั้น นะครับทรัมป์ก็เดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียไปชาติอาหรับ ไปทำการเจรจา นะครับซึ่งการเจรจารอบที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องของกำแพงภาษีทางการค้าความสัมพันธ์และฝั่งสหภาพยุโรปนะครับกาตาร์ก็มีการมอบเครื่องบิน Air Force One ลำใหม่ให้กับทรัมป์อีก1ลำ นะครับตอนนี้ปรากฏว่าซาอุดิอาระเบียกลับกลายเป็นคนกลางนะครับเข้ามาทำการเจรจา กับอิหร่านนะครับแล้วก็อิสราเอลเพื่อไม่ให้เกิดสงครามเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของสงครามทางการค้าระหว่างจีนนะครับกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับจีนล่าสุดนะครับเป็นแกนนำในการประชุมอาเซียนนะครับซึ่งมีทางมาเลเซียโดยอันวาอิบราฮิมเป็นประธานอาเซียน นะครับคราวนี้การ แพ็กทีมหรือ tag team ทั้งหมด นะครับของเอเชียและก็มีชาติอาหรับมาร่วมด้วย นะครับจะใช้หลักในการเจรจานะครับกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเรื่องของสงครามทางการค้า ศาลการค้าของสหรัฐอเมริกาชั้นต้นปรากฏว่าสั่งให้ ยุติ คำสั่งของทรัมป์ที่มีการขึ้นภาษีทั่วโลกแต่ปรากฏว่าได้วันเดียวศาลอุทธรณ์ก็มีคำสั่งระงับยับยั้งดังกล่าวให้ ทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้นทำการชี้แจงและผู้ร้องทำการชี้แจงทั้งสองกรณีด้วยทำให้ตอนนี้สงครามทางการค้าดำเนินการต่อไปในขณะที่ทรัมป์ พอเห็นจีนเป็นแกนนำนะครับในการรวมเอเชียรวมชาติอาหรับตอนนี้ก็จัดหนักเลยนะเรื่องของละเมิดภาษีเหล็ก และอลูมิเนียมนะครับกับจีน ซึ่งเกมนี้เนี่ยหัวใจสำคัญคือทรัมป์เป็นคนกำหนดเกม นะครับและก็ทรัมป์กำลังควบคุมศาลภายในประเทศซึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าเกมที่ทรัมป์กำหนดตอนนี้ก็มีโอกาสได้มากกว่าเสีย และก็มีบางประเทศเริ่มที่จะไปทำการเจรจาและจ่ายผลประโยชน์นะครับด้วยการแลกเปลี่ยนด้วยภาษีให้กับสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น สิ่งที่ทรัมป์ต้องทำตอนนี้ต้องยอมรับนะว่าทรัมป์เขารักประเทศ นะครับเขายึดประเทศของเขาเป็นสำคัญถึงแม้ว่าจะไม่มีอีลอน มัสก์นะครับมาร่วมหลังจากที่ถูกกดดันอย่างหนัก จนธุรกิจของเทสลาได้รับความเสียหายจากการมาให้การสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เราคงเห็นกลยุทธ์ของทรัมป์ที่ใช้การเจรจานะครับบีบ โดยมีหลักทฤษฎีที่ชื่อว่า game theory หรือกลยุทธ์การต่อรองเป็นสำคัญผลสุดท้ายเกมนี้ ยังไงสหรัฐอเมริกาก็ได้ประโยชน์เพราะเป็นผู้กำหนดสถานการณ์นั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ